อยซ้ายนะครับ ถอยอย่างเดียวนะครับสู้พางถอยพาง แม่พยายามจะตั้งรับนะครับ ซ้ายหน้านะครับยอดยออันดามันนักชกมุมน้ำเงิน ได้เปรียบรูปร่างครับ เนี่ยครับต่อยตัดลำตัวไปเด่นวรภพ ส.ธนโชติ หมัดแรงนะครับ มวยจากเหนือนะครับฝ่ายแดงนี่ ยอดนี่เด็กที่ไหน
หนองคาย
อ๋ออยู่อีสานเหรอ อ๋อยอดเป็นมวยหนองคายนะครับฝ่ายน้ำเงินเนี่ย แจ้งให้แฟนๆได้ทราบนะครับ แม่แต่ว่าดูเด่นวรภพโอ้โหโดนชุดเดียวครับยังไม่ทันทำอะไรเลยครับแม่ โอ้โห ยอดยออันดามันนักชกมุมน้ำเงิน ได้เปรียบรูปร่างครับ เนี่ยครับต่อยตัดลำตัวไปเด่นวรภพ ส.ธนโชติ หมัดแรงนะครับ มวยจากเหนือนะครับฝ่ายแดงนี่ ยอดนี่เด็กที่ไหน
หนองคาย
อ๋ออยู่อีสานเหรอ อ๋อยอดเป็นมวยหนองคายนะครับฝ่ายน้ำเงินเนี่ย แจ้งให้แฟนๆได้ทราบนะครับ แม่แต่ว่าดูเด่นวรภพโอ้โหโดนชุดเดียวครับยังไม่ทันทำอะไรเลยครับแม่ โอ้โห แม่ อัดเข้าไป ต่อยตัดลำตัวอ๋ออยู่อีสานเหรอ อ๋อยอดเป็นมวยหนองคายนะครับฝ่ายน้ำเงินเนี่ย แจ้งให้แฟนๆได้ทราบนะครับ แม่แต่ว่าดูเด่นวรภพโอ้โหโดนชุดเดียวครับยังไม่ทันทำอะไรเลยครับ